สวัสดีชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมคุณรู้สึกดูแลทีมกันในช่องบังสารเกมเมอร์นะครับวันนี้ผมก็จะมาอ่าสอนแจก skin Minecraft นั่นเองนะครับก็นี่มีคนขอมานะครับ ก็ขอมาสักพักนึงแล้วแหละผมก็มาทำให้นะเพราะช่วงนี้คิวก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็รอกันหน่อยนะครับสำหรับใครที่เป็นคิวหลังๆนะอ่ะโอเคแล้วเรามาเข้าเรื่องกันต่อนะครับ ก็วิธีการแจก skin นะครับรอบนี้ก็ใช้แค่แอปเดียวเลยนะก็คือแอป MediaFire นะครับนี่แอปนี้นะครับก็สามารถโหลดได้จาก Play Store นะครับ จะลองไปโหลดให้ดูนะครับ ก็เข้าไปใน Play Store แล้วก็กดค้นหานะครับ ก็เจอแล้วนะครับ search ว่าอ่า M M E D I นี่ครับเจอแล้ว MediaFire นี่ครับก็ไปติดตั้งกันมาให้เรียบร้อยนะครับว่าผมติดตั้งมาแล้วนะครับอ่ะโอเคก็ติดตั้งกันมาให้เรียบร้อย แล้วก็พอติดตั้งเสร็จแล้วก็ให้คุณไปเอาภาพ skin ของคุณมานะครับ คุณเก็บภาพ skin ไว้ไหนนะครับ ก็ผมก็โหลดมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็มีภาพ skin แบบอ่าเนี่ยผมก็มีภาพ skin อยู่แล้วนะครับ ก็คุณก็ภาพ skin เนี่ยไปโหลดตามเว็บต่างๆ ตามแอปใน Play Store พวกแอป skin อะไรพวกนี้ก็ได้ครับเนี่ยเอาง่ายคุณต้องมีภาพ skin ที่คุณต้องการจะแจกก่อนนะครับ ก็ของผมภาพ skin ก็มีอยู่แล้วประมาณ สองสาม อันนะครับ มีมากจริงมีมากกว่านี้อีกนะครับแต่มันอยู่ข้างล่าง ก็มีไว้นะแล้วก็คุณก็จำไว้นะว่าเก็บไว้ที่ไหนนะครับ ซึ่งของผมเก็บไว้ในแกลเลอรี่นะครับเห็นปะนี่เก็บไว้ในแกลเลอรี่โอเคก็หนึ่งครับมีภาพ skin นะครับสองคุณต้องรู้นะว่าคุณเก็บภาพ skin ไว้ไหนนะครับ ซึ่งของผมเก็บไว้ในแกลเลอรี่ก็โอเค ผมรู้ครบแล้วก็ MediaFire นะครับก็เวลาเข้ามาเนี่ยถ้าเกิดเข้าครั้งแรกเลยนะครับสำหรับใครที่โหลดแอปมาใหม่นะครับ ก็มันก็จะให้เราทำการ login นะก็ login เนี่ยก็เราสามารถอ่าถ้าเกิดใครที่เคยสมัครไว้แล้วก็สามารถใส่อ่ารหัสอะไรตามที่เราใส่ไว้แล้วได้เลยนะครับ แล้วก็กด login นะ แต่ว่าปกติเนี่ยผมจะ login ด้วย Facebook นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติใครยังไม่เคยสมัครอะไรเลย หรือว่าสมัครด้วย Facebook ไม่ได้ก็สามารถสมัครตรงคำว่า set set up ตรงนี้ก็ได้นะครับ กดตรง set up ปุ๊บ ผมเขียนว่า set up เปล่าผมไม่แน่ใจนะ ผมเรียกอย่างนี้แหละโอเคก็อันแรกเนี่ยน่าจะชื่อจริงของคุณนะครับ อันที่สองชื่อเล่นมั้ง อันที่สามชื่อ Gmail นะครับ อันที่สี่อันนี้น่าจะเป็นรหัสของของ MediaFire คือคุณตั้งขึ้นมาเองมั้ง น่าใช่แหละนะครับ แล้วอันนี้ก็คือ confirm รหัสผ่านนะครับ ก็ซื้ออ่าเรื่องการสมัครการสมัครแบบนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจเพราะปกติผมจะ login ด้วย Facebook นะครับ โอเคก็ทำการไป login ตามช่องทางท่านผู้ชมกันมาให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ผมก็จะ login ด้วย Facebook เลยนะครับ โอเคก็เดี๋ยวไปดูทีตอนที่ผม login เสร็จแล้วกันนะครับ โอเคนะเวลาเรา login เสร็จเรียบร้อยมันก็จะเข้ามาในหน้านี้นะ ผมก็ทำการกด skip ไปได้เลยนะครับ โอเค มันก็จะเข้ามาในหน้านี้นะครับ ก็ประมาณนี้ก็ใครที่เข้ามาครั้งแรกเลยจริงๆเพิ่งเริ่มใช้นะครับไอ้ตรงไฟล์ด้านล่างเนี่ย มันจะไม่ได้มีเยอะขนาดนี้นะ อันนี้คือผมแบบใช้มานานแล้วนะครับ แล้วก็แจก map แจกอะไรมาเยอะแยะแล้วมันก็เลยขึ้นมาเพียบเลยนะครับ จริงๆก็น่าจะมีแค่นี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ แต่นี่คือเอาง่ายถ้าท่านผู้ชมสมัครใหม่เนี่ยมันจะไม่มีไฟล์เยอะเท่าผมแน่นอนนะครับ ก็โอเคก็ประมาณนี้ ก็ต่อไปก็ให้เรานะครับ กดไปตรงรูปลูกศรนะครับ ตรงนี้เห็นไหมมีรูปลูกศรชี้ขึ้นตรงนี้น่ะกดไปหนึ่งครั้งปุ๊บ ทีนี้มันก็จะเข้ามาตรงนี้นะครับ ทีนี้ให้คุณอ่ามันจะเลื่อนตรงด้านข้างมาได้เป็นนะครับ นี่เห็นไหม นี่นะครับมันเลื่อนออกมาได้ใช่ไหม เราเลื่อนออกมานะครับ แล้วเราก็หาว่าเราเก็บภาพ skin ของผมของคุณไว้ไหนนะครับ คุณเก็บไว้ไหนคุณก็ไปที่นั่นซึ่งผมเก็บไว้ในแกลเลอรี่นะครับ แกลเลอรี่นะ เดี๋ยวทีนี้ก็หาภาพ skin ของผมเลย ผมจะ ลองเอาเป็น skin ลาวาแล้วกันนะ ก็กดคลิกไปที่ภาพ skin นั้นนะครับปุ๊บ โอเคอนุญาตไป โอเคทีนี้มันก็จะเริ่มอัปโหลดนะก็สามารถไปดูได้ตรงนี้นะครับปุ๊บ แล้วกดอัปโหลดนะ เราก็จะเห็นมันอัปโหลดอยู่นะครับอ้าวอัปโหลดเสร็จแล้ว โอเค ถ้าอัปโหลดเสร็จแล้วเวลาคุณเข้าไปดูตรงอัปโหลดเนี่ยมันก็จะไม่ขึ้นเห็นไหมมันจะไม่เจอนะครับ ทีนี้ก็ส่วนคือตอนนี้มันอัปโหลดเสร็จแล้วแต่มันยังไม่ขึ้นนะให้คุณทำการ refresh นะครับโดยการเลื่อนหน้าจอลงแบบเนี้ยเห็นปะมันเลื่อนได้ไหมก็เลื่อนลงหนึ่งครั้ง มันก็จะ refresh แล้วก็ทำการเอา skin ที่คุณได้อัปโหลดเมื่อกี้มาแล้วนะครับ ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เราหาก่อนครับ อ่านี่มาแล้วนะครับ มาแล้วตรงนี้ โอเค ก็เห็นแล้วนะครับว่ามาพอถ้าเกิดมันอ่ามาขึ้นมาเป็นแบบนี้แล้ว แล้วก็เห็นภาพ skin แล้ว หรือว่าดูตรงชื่อก็ได้นะถ้ามันมาอย่างนี้แล้วก็แสดงว่ามันอัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็คือการคัดลอกลิงก์นะครับ ก็ที่เหลือก็ไม่ยากแล้วแหละนะครับ ก็ ให้ทำการกดค้างนะครับ กดแชร์นะครับผม แล้วก็รอแป๊บนึง วิธีการคัดลอกลิงก์ก็ไม่ยากเลยนะครับ ก็ คุณจะคัดลอกลิงก์ด้วยอะไรนะครับ จะคัดลอกลิงก์ถ้าเกิดใครมีคำว่าคัดลอกไปที่ clipboard ตรงนี้ก็สามารถคัดลอกไปได้เลยนะครับ หรือจะใช้สมุดบันทึกก็ได้นะครับ แต่ว่าสมุดบันทึกนั้นผมไม่แนะนำเพราะเดี๋ยวมันต้องไปมันจะยุ่งยากหน่อยนะมันต้องไปลบอะไรอีกอ่าก็ใช้เป็นอ่า เฟซอ่าเป็นอันนี้ก็ได้นะครับ เป็น Messenger นะครับ ก็กดเข้าไปหนึ่งครั้ง ตรง Messenger นะครับก็อันนี้เป็นวิธีที่ผมใช้อยู่ประจำนะ ก็ ส่งไปเพื่อนคนใดสักคนหนึ่งของคุณก็ได้นะครับ แล้วไม่ให้มันเขียนว่าส่งแล้ว อ่า แล้วก็กดออก หลังจากนั้นนะครับ อันนี้คือการคัดลอกลิงก์นะที่ผมใช้อยู่เหมือนกันนะครับ เข้าไปที่ Messenger นะครับ แล้วก็เข้าไปที่เพื่อนคุณคนที่คุณส่งลิงก์ไปเมื่อกี้ ผมคนแรกเลย โอเค แล้วก็เจอแล้วนะครับ มันจะอยู่อันแรกเลยนะครับ เป็นอ่าหน้าตาแบบที่เรา อ่าเป็นลิงก์แล้วก็เป็นรูปหน้าตาตรงตัว skin ของเรานะครับ ก็ให้เรากดตรงแถบด้านบนเห็นปะมันจะมีแถบด้านบนอยู่เนี่ยนะครับ กดค้าง จนมันมีสีเทาตรงที่มันมีคำเขียนด้านบนใช่ไหมมันก็จะมีคำว่าจะคัดลอกอ่ะ มันจะมีคำว่าเปิดลิงก์กับคัดลอกนะครับ ก็กดคัดลอกไปนะครับปึ๊บ ทีนี้ครับเราก็ได้ลิงก์มาแล้วนะครับ ก็สามารถโหลดภาพ skin ได้แล้ว อ่าเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ ว่ามันใช้ได้จริงๆนะ ก็ประมาณนี้สำหรับการแจก skin ก็ไม่ยากไม่ยากเลยนะครับ ถือว่าง่ายมากนะ ง่ายกว่าแจก map เยอะนะครับ โอเคผมก็ทำการวางลิงก์นะครับ โอเค วางลิงก์ไปแล้วก็กดค้นหาไปปุ๊บ ทีนี้ก็รอนะครับ รออย่างเดียว ครับผมมันจะเข้าช้าหน่อยนะครับ มันก็จะทำการมาที่หน้านี้นะเป็นหน้าดาวน์โหลดไฟล์นะครับ นี่เห็นไหมเรียบร้อยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะดาวน์โหลดก็กดตรงนี้มั้งนะครับ ก็ดาวน์โหลดได้เลยนะ ก็ โอเค ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้กันครับ ก็จะประมาณนี้ครับการแจก skin นะครับทำลิงก์แจก skin นะ โอเค ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเพียงเท่านี้แล้วกันครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก่อนที่จบคลิปนี้นะครับ ก็คือ ถ้าเกิดผมแบบเออทำแบบทำคลิปแล้วแบบคิวใครแบบผิดพลาดหรือแบบไอ้เนี่ยแบบบางทีแบบเกิดข้ามคิวใครขึ้นมาเนี่ยก็ ขออภัยด้วยนะเพราะว่าคิวมันเยอะนะครับ แล้วผมก็แบบ เออบางทีผมอาจจะลืมบ้างอะไรอย่างนี้แล้วเกิดข้ามคิวใครขึ้นมาเนี่ยขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ก็แบบอ่าบอกไว้ก่อนนะ โอเคก็ประมาณนี้ครับก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ